สวัสดีครับ DIY คนปลูกผัก ครับวันนี้พามาชมสวนมะละกอครับ เห็นไหมครับมะละกอต้นนี้อายุ2 ปีแล้วครับ ที่จริงลูกเขาดกมากครับตั้งแต่ค้ำดินตั้งแต่ทางโคนเนี่ยครับไล่มาเลยเห็นไหมรอยขั้วงั้นเลย มาถึงเนี่ยอายุ2 ปีแล้ว คิดว่าต้นนี้น่าจะได้ไปเกิน100 กว่าโลแล้วครับ100 กว่ากิโล น่าจะร่วมใกล้จะ200 โล นะครับเห็นไหมครับอินทรีย์วัตถุเนี่ยครับเนี่ยรอบๆโคนต้นเนี่ยครับเป็นวงกลมฮะสังเกตไหมครับที่หญ้าที่คุมอยู่เนี่ย นั่นคือวงปุ๋ยของเขานะครับที่เราทำให้มะละกอเนี่ยดกมากก็เพราะว่า วงปุ๋ยอันเนี้ยเป็นกิ่งตอนนะครับต้นเขามันจะล้มก็เลยไม้ค้ำไว้นะครับมาดูต้นนี้ครับต้นนี้เป็นมะละกอเพาะจากเมล็ด ครับเห็นไหมครับ โน่นติดทุกกิ่งนะครับ1 2 3 4นะครับแล้วก็ข้างล่างก็ติดนะครับ เห็นเป็นวงปุ๋ยเดี๋ยวถอยหลังออกมาให้เห็นวงปุ๋ยเห็นไหมครับ หญ้าที่คุมอยู่นั่นคือ เป็นวงปุ๋ยนะครับที่มีอินทรีย์วัตถุที่เรา เป็นมูลสัตว์แล้วก็ หมักไว้แล้วก็เอามาใส่แล้วก็ตัดหญ้าคุมไว้นะครับ โคนเดียวนะครับเนี่ยไม่ได้ปลูกหลายต้นเห็นไหมครับดูที่โคนนะ ดูที่โคนให้มันจะๆไปเลยนะครับว่าไม่ได้มะละกอเนี่ยไม่ใช่มาปลูกหลายต้นเบียดกันครับนี่ครับฮะ โคนเนี่ยมันติดกันนะฮะเนี่ยเนื้อเดียวกันเลยฮะเนี่ยเนื้อเดียวคือต้นที่แตกกอเนี่ย มันสามารถให้ผลผลิตได้สูงเพราะว่า เนี่ยครับที่จริงกิ่งมีเป็น โหจะบอกเป็นร้อยกิ่งก็ว่าได้ครับแต่เราตัดแต่งเอาไว้ให้ มันพอดูเหมาะสมนะครับแล้วก็เอาใบออกให้หมดฮะไม่งั้นมันจะเป็นภาระเรื่องโรคแมลงนะครับเห็นไหมครับ ต้นนี้ก็กิ่งตอนนะครับ เมื่อกี้เพาะเมล็ดนะครับต้นนี้กิ่งตอนนะครับเห็นไหมแตกกอติดลูกหลายกิ่งทางโน้นมีกิ่งตอนนะครับดูวงหญ้าผมฮะทำเหมือนกันหมดนะในเคสเดียวกัน นะครับคนที่สนใจก็ โอเค นะครับให้ได้รับรู้ไปว่าจะปลูกยังไงให้มันงาม นะครับเห็นไหมครับผมทำคลิปให้ยาวๆเลยวันนี้ นะครับ ดูให้สะใจไปเลยครับลูกมัน ฮะ เห็นไหมครับกิ่งตอนครับ มีรากแล้วนะครับเห็นไหมมีรากนะครับกิ่งตอนมีรากหมดแล้วนะครับ พร้อมตัดไปชำแล้วนะครับเนี่ย ด้านโคนเขาอันนี้ เราเลือกอีกตรงที่ กิ่งตอนที่มี การแตก ตรงโคนมาด้วยนะก็เลยปลูกแล้วจะแตกกอใหญ่เลยใช่ไหม นี่ครับมะละกอแก้วดงพันธุ์นี้พันธุ์แตกกอติดลูกหลายกิ่ง อันนี้ปกติเขาจะติดที่ต้นกลางต้นเดียวครับเห็นวงปุ๋ยผมไหม นะวงปุ๋ยเห็นไหมวงหญ้า นี่คืออินทรีย์วัตถุที่เติมลงไปนะครับเห็นไหมครับกองปุ๋ยหมักผมอยู่นี่ นะครับ ใส่ไปแล้วเป็นวงกลมแล้วก็ใช้หญ้าตัดคลุมดินไว้ นะครับ ขีดความสามารถของพันธุ์นี้ก็คือ มันอาจจะมีเหมือนลูกตัวเมียกับตัวผู้กระเทยปนกันนะครับ ใบที่เป็นภาระของต้นตัดออกเลยครับเห็นไหมครับ ว่าใบผมจะไม่มีภาระของต้นนะครับตัดออกนะครับ ลูกนี้ครับทรงตัวเมียไม่สวยครับไม่ต้องเสียดายครับตัดออกเลย นะครับเห็นไหมครับลูกนี้ทรงตัวเมียอย่างเงี้ยไม่เท่เลยตัดออกเลยอย่างนี้ตัดออกเลยนะครับ ตัดออกไปเลยนะครับก็จะเหลือลูกยาวๆไว้ นะครับลูกยาวๆต้นนี้ นะครับ ไม่ได้มีกิ่งเดียว นะฮะนี่คือกิ่งของเขา นะต้นแม่เขาอยู่นี่ฮะลูกเขาอยู่นี่ครับนี่เห็นไหมครับ ดูกันฮะลูกตัวเมียนุ่นตัดไม่ถึงนะสูงแล้วต้นนี้อายุ2 ปีเหมือนกันนะ พามาดูต้นอื่นบ้างนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นต้นกล้าที่ปลูกใหม่ เวลาเราปลูกคนก็ถามว่าปลูกยังไงนะครับ เห็นไหมครับว่าวงเนี่ยกว้างค่อนข้างกว้างนะครับเห็นไหมวงกว้างสับดินเอาปุ๋ยหมักลงสับ นะครับรดน้ำไว้ พอมันได้ที่เนี่ยปั๊บ มันจะเหมือนกับว่าเป็นดินร่วนๆนะฮะเนี่ยดีฮะดินร่วนๆนะดินเหมือนจะดินจะดีใช่ไหมเพราะว่าเรามีปุ๋ยหมักอยู่เนี่ยก้อนปุ๋ยหมักยังไม่แตกนะครับเนี่ย สับเข้ากันกับดินที่เราจะปลูกนะครับเสร็จเรียบร้อยต้นกล้าของเราปลูกนอนต้นนะครับเห็นไหมครับปลูกแบบนอนต้นเห็นไหมแขนงแตกแล้วเล็กๆเต็มเลย นะครับนี่คือ เนี่ย เวลาเรารดน้ำที่รอบนี้เลยครับ ล่อให้รากเขาออกมาหาอาหารครับไม่ต้องไปรดที่โคนนี่เดี๋ยวฝนตกมาซ้ำจะเน่านะครับ บอกให้ชัดเจนไปเลยเห็นไหมครับรูหลุมมะกอผมนะ มะกอฮะมาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่ง ครับปลูกใหม่นะครับ เห็นไหม นี่เขาแตกกอนี่ต้นเดียวนะครับเห็นไหมตอนผมบอกแล้วว่าโคนเนี่ยต้นเดียวนะครับเนี่ยต้นเดียว แตกกอเห็นไหมฮะ จากต้นเดียวนะครับพอขึ้นมา ใบที่เป็นภาระเริ่มแต่งเลยครับ เพราะว่ามันจะสะสมเป็นเพี้ยได้ง่ายฮะ สะสมเป็นเพี้ยได้ง่ายเนี่ยต้นเขาเริ่มขึ้นฟอร์มแล้วนะครับเห็นไหมครับแขนงยุบเลยข้างคอเนี่ยเดี๋ยวตัดออกนะครับเอามาดู อันนี้ก็เพาะเมล็ดนะครับทำสาไว้นู่นโคนเขาอยู่นู่น นะครับ โคนเขาอยู่นู่นนะครับลูกเขาก็โอเคอะ ครับเนี่ย ลูกเขาก็สวยดีนะครับ อันนี้เป็นต้น ขึ้นเองจากเมล็ดที่นกกินหล่นนะครับเห็นไหมครับตอนไว้ ออกรากแน่นเลยขุยแห้งแล้วนะตัดได้แล้วนะครับเห็นไหมครับแต่กอ นี่ครับกิ่งนี้ติดลูกแล้วอันนี้ต้นเดิมติดลูกแล้วอันนี้ตอนไว้ นะครับเห็นไหมครับ ใบที่ส่วนเกินตัดออกครับสังเกตไหมครับว่าต้นมะละกอผมจะโปร่ง นะครับ ให้ดูกันไปเห็นไหมครับโปร่งไหมครับ เห็นลูก เป็นเต็มเลยนะครับเพียบเลยนะครับ เห็นไหมครับโคนต้นแตกกอฮะเนี่ยเพาะจากเมล็ดนะครับ เห็นไหม เนี่ยครับอันนี้ต้น3 ปีและ4 ปีแล้ว เนี่ยครับต้นเขานะครับทำสาวมาหลายเที่ยวนะครับติดลูกทุกกิ่งนะครับ เห็นไหม นี่ครับนู่นนะครับเลื้อยไปนู่นนะออกลูกอยู่นู่นอีกนะครับที่จริงตอนกิ่งออกไปเยอะแล้วนะครับ สำหรับสายพันธุ์ เห็นไหมครับนั่น เวลาตัดแต่งใบเห็นไหมครับ ทำเกรดเดียวกันหมดนะครับไม่ได้เลือกต้นว่าต้นไหนจะดกหรือไม่ดก นะครับเห็นไหมครับเศษหญ้าฟางอยู่ข้างล่างใบก็คุมเนี้ยเวลาเราใส่ปุ๋ยใหม่แล้วก็ทับที่ใบไปใบก็จะเก่าแล้วก็เอาหญ้าทับข้างบนอีกทีมันก็จะสร้างอินทรีย์วัตถุ นะครับลูกเขาก็จะดกอย่างแน่น <laughs> อย่างแน่นเลยใช่ไหมครับ วันนี้มีเวลาทำเช้าๆครับไม่ได้เข้าสวนมาหลายวัน เห็นไหมครับ เนี่ยนี่ต้นเดียวนะครับเห็นไหมครับ กี่กิ่งเนี่ยนับให้ดูหน่อยไหม เพาะจากเมล็ดนะครับ ครับ1 2นะครับเห็นไหมครับ3นะครับ4 5 6 7นะครับ พอ7ปั๊บเนี่ยคือเหมือนกิ่งเขาเยอะแล้ว มันจะเอาลูกใหญ่กว่านี้ก็ไม่ได้ครับลูกก็อยู่ประมาณ กิโลหนึ่งครึ่งกิโลแล้วครับ กำลังแบ่งแยกขายได้นะครับนี่คือการเพาะจากเมล็ดนะครับ เห็นไหมครับ ต้นนี้ก็เพาะจากเมล็ดครับเห็นไหม ตอนไว้เหมือนกันนะลูกดก ทุกต้นนะเพียงแต่ว่าเอากิ่งไว้น้อย นะครับ ต้นนี้อายุ3 ปีแล้วครับตัดทำสาวนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเอาไว้กิ่งเดียวแขนงนี่โผล่มาก็ตอนบ้างนะครับ ที่ต้นนี้เพาะจากเมล็ดอายุ1 ปีนะครับแต่เอาไว้ต้นเดียว ไม่อยากเอาไว้มากนะครับเลยเห็นไหมเอารอยผมตัดออกไปนะครับแขนงที่แตกมาติดลูกแล้วเห็นไหมครับ แต่ผมต้องการคุณภาพของลูกก็เลยปล่อยไว้แค่ต้นเดียวพอครับมาดูต้นนี้นะครับ เห็นไหมครับต้นนี้เพาะจากเมล็ดเห็นไหมครับ ผมตอนออกไปเยอะมากต้นนี้นะครับ ต้นนู้นก็เหมือนกันเพาะจากเมล็ดเห็นไหมครับรอยผมตัดไว้ จะเอาไว้แค่กิ่งสองกิ่งพอนะครับ ลูกเยอะมากเดี๋ยวไปพาไปดูพันธุ์ลูกยาวนะครับ ครับพามาดูพันธุ์ลูกยาวบ้างนะครับ อันนี้เริ่มจากการปลูกเลยนะครับเห็นไหมครับ พันธุ์ลูกยาว มามันมีเมื่อกี้พันธุ์แตกกอลูกก็ยาวนะครับไม่ใช่ว่าลูกสั้นเห็นไหมนี่ปลูกใหม่นะครับเห็นไหมครับเวลาปลูกนอนต้นนะครับ นอนค่อนข้างมากเลยใช่ไหมครับเนี่ยแขนงแตกนะครับ เวลาเราปลูกอย่างเงี้ยดินค่อนข้างโคน ค่อนข้างเนินนะครับเห็นไหมครับเวลาฝนตกมาน้ำจะไม่ขัง น้ำจะไม่ขังนะครับแล้วก็มาดูต้นที่ปลูกอายุได้สักประมาณสัก 3-4 เดือน นะครับ เห็นไหมครับ นี่ติดลูกแล้ว 3-4 เดือนอันนี้เป็นพันธุ์แตกติดลูกที่ต้นกลางต้นเดียวนะครับเหมือนแบบลูกยาวครับต้นแรกๆ นะครับเนี่ยถ้าเห็นลูกแบบนี้ปั๊บสตาร์ทเลยครับโอเคเลยกิ่งทุกกิ่งเนี่ยสามารถเก็บเอาใบออกให้มากที่สุดนะครับเพื่อลดการเป็นเพลี้ย เสร็จเรียบร้อยปั๊บพยายาม แต่งให้อาหารเขาให้สมบูรณ์เลยครับ เพราะว่าลูกเขาสวยแล้วนะครับเนี่ยใบที่ส่วนที่เกินตัดออกให้หมด ครับ เสร็จเรียบร้อยปั๊บลูกเขาจะถูกน้ำเลี้ยงบำรุงเต็มที่นะครับ มันก็จะทำให้ต้นเขาสมบูรณ์มากนี่ครับเห็นไหม อินทรีย์วัตถุเต็มไปหมดเลยนะครับทำให้มะละกอลูกมัน สวยนะครับแล้วก็ดกด้วยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยอันนี้จะเอาไว้2กิ่งนะครับที่เหลือเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวโตมาจะตอนให้หมดนะต้นนี้เป็นพันธุ์ลูกยาวครับเห็นไหมครับเดี๋ยวจะไปดูต้นแม่เขานะครับ พาไปดูกัน ครับมัวเดินไปถ่ายทางนู้นแป๊บเดียวเด็ดวางไว้นะครับนก มาลุมกินโบเลยแล้วเมื่อกี้นี่เอง เด็ดมาวางไว้แป๊บเดียวนะครับ มัวไปถ่ายคลิปทางนู้นทางนี้โบเลยนะครับอันนี้เป็นต้นแม่ของเขานะครับ ลูกขนาดอยู่ที่ประมาณที่3 กิโลกรัมนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยลูกอย่างเงี้ย บางคนบอกอุ้ยหลอกหรือเปล่านะครับดูมือลูกเนี่ยความยาวของมือผมเนี่ยนะ เนี่ยครับโคนศอกผมมันยังเลยมัน ยังยาวเลยครับนะฮะ อย่างนี้ ลูกเขายาวมากนะครับ ข้างบนยังติดอยู่แน่นนะครับเห็นไหมครับ ลูกไม่สวยสมบูรณ์หักออกขั้วมันหักเยอะเลยครับรับน้ำหนักไม่ไหวในนี้ถ้าหากว่าไม่มีลูกเขาที่ค้ำโคนต้นเนี่ยต้นเขาจะโค่นไปแล้วนะครับเห็นข้างบนไหมครับ ยังติดเพียบเลยยังติดอีกยังติดอยู่เรื่อยๆลูกไม่สวยอย่างเงี้ยครับไม่ต้องเสียดายนะครับ ตัดออกเลย แบ่งเบาภาระเขาครับ ตัดออกไปเลยไม่ต้องเสียดาย ของเรามีอีกเยอะนะครับเห็นไหมขั้วหนึ่งหลายลูกขั้วหนึ่ง 2-3 ลูกก็พอแล้วแต่ขีดสุดของเขาอะขั้วหนึ่งเคยถึง7ลูกก็มี9ลูกก็มีนะครับ เนี่ยครับตัดออกอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วหักแน่นอน นะครับเห็นไหมครับ หัก รับน้ำหนักไม่ไหวนะมันเบียดกัน เนี่ยครับ เนี่ย ขั้วหักหมดแล้ว แล้วลูกเขาต้องกี่ลูกอะ4ลูกนะครับรับไม่ไหว เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยถ้าเราอยากเอาไว้ก็ยังพอได้แต่ถ้าหากว่าเราไม่อยากเอาไว้เป็นภาระของต้นตัดออกไปเลยครับ เห็นไหมครับรอบต้นเลยฮะ ต้นนี้ที่ผมถ่ายลงรูปโปรไฟล์ครับ ชัดเจนไหมครับ มาดูเห็นไหมครับ อินทรีย์วัตถุนะข้างวงล้อกลมนู่นเลยฮะเบียดนู่นเลยครับตรงลูกมะกอนู่นนะครับวงกลมฮะ อย่างนี้สร้างฐานอาหารไว้ให้เขาสมบูรณ์ นะครับลูกเขาก็จะเต็มพิกัดเลยนะครับเห็นไหม ถ่ายให้ดูวนรอบต้นเลย นะครับ ติดตาม หน้าเฟซได้นะครับณรงค์ท่างามวิมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ หรือจะเข้าไปดู YouTube ส่วนตัวได้นะครับ ที่ DIY คนปลูกผักนะครับ เห็นไหมครับ เทคนิคการปลูกพืช ดูแลยังไงให้มันสมบูรณ์นะครับ มีรายละเอียดเรื่องการปลูกชะอมปลูกมะละกออะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมมานะครับ ยาวๆมาที่จริงผมเขาทำคลิปกันยาวมากแต่ผมพยายามถ่ายให้เห็นหลายๆต้นนะครับ เพื่อเปรียบเทียบนะครับ แล้วจะมาทำคลิปให้ดูใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ DIY คนปลูกผัก